ครับเพื่อนๆวันนี้วีจะมา เล่นของเล่น vs นะครับ ของเล่นตัวตีกันนะครับ อธิบายก่อนนะครับ ของเล่นอันนี้ก็คือเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆตัวกดของแต่ละสี กดนะ ตัวกดของแต่ละสีนะครับเพื่อนๆพอเรากดในแต่ละสีวิธีที่จะชนะก็คือเอาหัวศัตรูให้หลุดอย่างนี้ หัวศัตรูก็จะหลุดมันก็
นี่
จะมีสปริง
ถ้าเกิ
เอ้ยอย่าพึ่ง
ดมัน
แล้วก็จะมีสปริงนะเอ้ยอย่าพูด
หลุดสองอันก็จะ
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
แล้วมันก็จะมีสปริงนะครับ ถ้าเราจะชนะเราต้องเอาค้อนตรงนี้ โดยเราต้องกดตรงนี้เพื่อให้ค้อนไม่ขยับ
ขอเล่นหน่อย
แต่ นี่ให้ไปโจมตีนะครับ นี่นะครับ เราจะมีโล่ป้องกันนะครับ นี่ ตรงนี้
ไหนโล อ๋อ
นี่นะครับโล่ ถ้าเราไม่โจมตีเขา เขาก็โจมตีเราไม่เข้า เพราะโล่มันป้องกันนะครับ ส่วน ถ้าเราจะโจมตีเขา เราจะโจมตีเขา แต่แบบนี้โล่เราก็จะลงข้างล่าง เขาก็จะโจมตีเราได้
โอ้ย โอ
แบบนี้
้
หัวเขาก็
อ๋อหัวหลุดเหรอ
หัวหลุดครับ
หัวใครหลุดคนนั้นแพ้
ใช่ แล้ว
เล่นยังไงเวลาเล่นเอา
วิธีการเล่นนะครับสมมตินี่คือบีด นี่คือแม่นางนะครับ โอเค
บีดสีอะไรครับ
สีแดงครับ
บีดสีแดง
นี่คือแม่นางนะครับ
แม่สีเทา
บีดก็จะหลอกแม่นางก่อนนะครับ โดยการตีไปหนึ่งครั้ง แม่นางก็จะตีบีดนะครับ แล้วบีดก็เอาโล่ขึ้น แล้วบีดก็ตีหัวแม่นางแบบนี้นะครับ
อ๋อ เล่นคนเดียวได้ไหมครับหรือเล่นต้องเล่นสองคน
ต้องเล่นสองคนครับ
เล่นคนเดียวก็ได้มั้ง
ถ้าเล่นคนเดียวก็สามารถฝึกเล่นคนเดียวได้นะครับ แต่ถ้าเล่นสองคนจะมันกว่านะครับ
เอ้ย อ๋ออย่างนี้เป็นไงเสมอ
ใช่ครับ
ไหนไหนแม่เล่นมั่งอ่ะแม่เล่น เราต้องนับหนึ่งป่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เริ่ม
นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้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 ย ฮับ ฮับ ฮับ
แม่แต่หนูเล่น
ฮับฮับ
พึ่งไปอ่ะพึ่ง
ฮับฮับฮับไหนต้องโดนตีหัวเหรอไม่เห็นขึ้นเลย อ้าวทำไมตีพร้อมกันเหรอ
เสมอ
เสมอนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือเสมอ
อ๋อ ต้องชิงจังหวะกันใช่ป่ะ
ใช่ต้องหาจังหวะ
ไว้หัวหนูบัง
อ่ะแม่หนึ่งสองสาม
ต่อได้
ก่อน
โหยเสมอใครดีดก่อนแม่ไม่ได้ดู
แม่ครับ
แล้วแม่แพ้เหรอ
เออ
อ่ะอีกรอบ หนึ่งสองสามไบอย่าบังนี่คะ นี่
นี่ เอาแบบถ้า
ก็มันดีนะคะเพื่อนๆมันอยู่ อ่ะกดยังไง
ซื้อได้นะครับที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลเลยเหรอ
ครับ
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิไอตัว
ไม่ใช่เซนทรัล
เซ็นอะไรเฮิบเฮิบเอาซื้อที่ไหนก็ซื้อร้านขายของเล่นน่าจะมีอะเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะมันชื่ออะไรเกมนี้เรียกว่าอะไรคะ
ร้านของเล่น
ก็สนุกดีนะเพื่อนๆ
เกมนี้นะครับชื่อว่าอันนี้
ชื่อว่านี้ ยังไม่ได้ดู
ชื่อว่า สปินเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนะครับ วอนิตสไปเดอร์แมนนะครับ
นะเล่นเครื่องเล่นตอนปิดเทอมแก้เหงานะเพื่อนๆอ้าว
แม่ก่อน
แม่ก่อนแม่ก่อน
สมมุติถ้าเราชนะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ หรือแม่ก็ตีใช่ไหมแม่ตี นี่ชนะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะหัวหลุด แล้วถ้าเราอยากเล่นอีกแล้วก็ประกอบหัวเขาใหม่เนาะ อย่าทำให้โล่เขาแบบถ้าตีแบบเยอะๆดูนะ พี่จะโชว์ให้ดูถ้าเป็นของใหม่ตีเยอะๆโล่มันจะไม่แตก
เล่นแม่แรง
แต่
เหี่ยวดีคะลูก
เพื่อนๆแต่ถ้าเราห้ามให้โล่ ห้ามโยกโล่แบบนี้เยอะเพราะว่าพอคน สมมุติถ้าตีถ้าเราโยก โล่ไปเยอะๆปุ๊บแบบเนี้ยพอนานๆไปปุ๊บ เราตีเยอะๆใช่ไหมโล่มันก็จะหลุดลงแบบนี้แล้วเราก็อาจจะแพ้ได้ เพื่อนๆต้องรักษาอันนี้ให้ดีๆนะห้ามกดโล่ลง เล่นได้แค่แบบนี้ นี่แบบนี้สไปเดอร์แมนแตกมีหลายรูปหลายลายมากเลยนะครับ มีทั้งลายนักมวยด้วย โอ้เข้าได้ไง
โอเค เพื่อนๆก็ไปซื้อกันดูเนาะเดี๋ยวได้ของเล่นใหม่พี่บิดจะมารีวิวใหม่
นี่
โอเคไหมวันนี้ไปก่อน
ครับ บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไปยัง มีคนมารอต่อรีวิวอยู่ตื่นเต้นตื่นเต้นได้ของเล่นใหม่โอเค บ๊ายบายกดอะไรให้เพื่อน
บาย กดไลค์กดแชร์กด
ให้เพื่อนกดอะไรให้
กด subscribe กดกระ
subscribe ให้ช่องบีดไบด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
บาย บายบาย
บ๊ายบาย